วันนี้เรามาลองแกะรอยเคสที่น่าสนใจกันหน่อยดีกว่าครับ เป็นเรื่องของ Adhome99 ซึ่งเป็นนายหน้าอสังหาในอุบลราชธานี เขากำลังนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าเป็นโอกาสทางการตลาดที่ไม่เหมือนใครเลย เรามาดูกันเขาว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เปิดมาด้วยคำนี้เลยนะครับ โอกาสทอง เป็นคำที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องรีบคว้าไว้เลยนะเนี่ย คือมันสร้างความรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ห้ามพลาดเด็ดขาด แต่คำถามก็คือ มันเป็นโอกาสทองจริง ๆ หรือเปล่า ใช่ครับ คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ ว่าแล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้อุบลราชธานีกลายเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่อยู่เบื้องหลังคำโฆษณานี้กันครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราจะไล่ดูกันไป 4 ประเด็นหลักๆ เลย เริ่มจากทำไมอุบลถึงเป็นโอกาสทอง แล้วไปดูว่าทรัพย์สินที่เขาคัดมาเนี่ยมันมีอะไรเด็ด ๆ บ้าง จากนั้นมาดูกันต่อว่าบริการของเขามันครบวงจรขนาดไหน และสุดท้ายอะไรคือข้อได้เปรียบที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น ไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย โอกาสทองของอุบล เรามาทำความเข้าใจภาพรวมของตลาดกันก่อนว่าทำไมจังหวัดนี้ถึงมีศักยภาพที่น่าจับตามอง คือต้องบอกว่าโอกาสที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ลอยๆมานะครับ แต่มันมีรากฐานมาจากการที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางความเจริญของภาคอีสานไปแล้ว พอเป็นแบบนั้นมันก็เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดทั้งการลงทุน ทั้งผู้คนเข้ามา แล้วพอคนเยอะขึ้น ความต้องการบ้านแล้วก็ที่อยู่อาศัย มันก็พุ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดา พอเห็นแล้วว่าตลาดมีความต้องการสูงใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันต่อในส่วนที่ 2 เลย ว่าแล้ว Adhome99 เนี่ยเขามีของอะไรมาตอบสนองความต้องการเหล่านั้นบ้าง ทรัพย์สินที่เขานำเสนอมันมีอะไรน่าสนใจ เขาบอกว่ามีเสาหลักอยู่ 3 ข้อเลยนะครับในการคัดเลือกอสังหาเข้ามา ข้อแรกเลยนะทำเลต้องดีเยี่ยม และที่สำคัญคือน้ำไม่ท่วม ข้อ 2 คือมีของให้เลือกหลากหลายประเภท และข้อ 3 ราคาต้องคุ้มค่าจริง ๆ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลย แล้วไอ้คำว่าทำเลดีเยี่ยมของเขาเนี่ย มันคือตรงไหนบ้าง ก็คือโซนในเมืองอำเภอวารินชำราบ แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ติดถนนสายหลักๆ นั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นทำเลที่เดินทางสะดวก แล้วก็มีมูลค่าสูงในทางกลยุทธ์ด้วย ตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับว่า เขามีของหลากหลายจริง ๆ มีตั้งแต่บ้านเดี่ยวสำหรับครอบครัวที่กำลังขยับขยาย ไปจนถึงอาคารพาณิชย์สำหรับทำธุรกิจ อย่างตึกสองคูหาบนถนนชยางกูล หรือแม้กระทั่งที่ดินแปลงใหญ่ ๆสำหรับคนที่อยากจะลงทุนระยะยาว ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญมากครับ การตั้งราคา ข้อมูลระบบชัดเลยนะครับว่า ราคาขายของที่นี่ส่วนใหญ่จะต่ำกว่าราคาประเมินอย่างเป็นทางการ ซึ่งต้องย้ำว่าราคาประเมินเนี่ยคือตัวเลขที่ธนาคารใช้เป็นเกณฑ์ในการอนุมัติสินเชื่อเลยนะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ กลยุทธ์การตั้งราคาแบบนี้ มันส่งผลดีกับคนซื้อโดยตรงเลย เพราะมันทำให้การขอสินเชื่อจากธนาคารเนี่ยง่ายขึ้นมาก และก็ยังมีโอกาสสูงเลยที่จะได้รับวงเงินกู้เต็ม 100%ด้วยซ้ำแต่แน่นอนว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้แต่ละคนด้วยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่ 3 ครับ ซึ่งจะแสดงให้เห็นเลยว่า Adhome99 เนี่ย เขาไม่ได้มีดีแค่การหาบ้านดีๆ ราคาคุ้มๆ มาขายนะ แต่มีบริการที่ครบวงจรมากๆ ที่จะช่วยให้การซื้อบ้านกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลย คือปกติเรื่องซื้อบ้านนี่เอกสารจะยุ่งยากใช่ไหมครับ เขาสรุปมาให้เห็นภาพง่าย ๆ เลย เป็น 3 ขั้นตอนที่เขาจะเข้ามาช่วยดูแล ตั้งแต่เรื่องเอกสารทางกฎหมายต่างๆ การแนะนำขั้นตอนการยื่นกู้ ไปจนถึงการช่วยประสานงานเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อย มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ และเป็นส่วนที่น่าสนใจมากๆเลย เราจะมาดูกันว่า อะไรคือไม้เด็ดที่ทำให้บริษัทนี้แตกต่างและโดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาดทั่วไป จุดเด่นแรกที่น่าสนใจมากคือ บริการให้คำปรึกษาด้านฮวงจุ้ยครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ดูผ่านๆนะครับ แต่มีผู้เชี่ยวชาญที่เขาบอกว่าสืบทอดวิชามาจากปรมาจารย์โดยตรงเลย มาช่วยออกแบบบ้านเพื่อส่งเสริมความมั่งคั่ง แล้วก็สุขภาพที่ดีให้กับคนอยู่อาศัย ก็เหมือนกับคำโปรยที่ว่าอยู่แล้วรวยสุขภาพดีครับ คือมันเป็นการเชื่อมโยงเรื่องของการซื้อบ้าน เข้ากับความเชื่อและความสบายใจของผู้อยู่อาศัยด้วย ยังไม่หมดครับ จุดเด่นอีกอย่างก็คือสำหรับคนที่ซื้อที่ดินเปล่าเนี่ย เขาไม่ได้จบงานแค่นั้นนะ แต่ยังมีบริการรับสร้างบ้านด้วย โอ้โห เรียกว่าดูแลกันตั้งแต่ที่ดินยังโล่งๆ ไปจนถึงวันที่ได้บ้านในฝันที่สร้างเสร็จสมบูรณ์เลยทีเดียว และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ เขาถึงทิ้งท้ายไว้ว่า อย่าปล่อยให้บ้านในฝันของคุณถูกคนอื่นซื้อไปก่อน ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าโอกาสดีๆ แบบนี้มันอาจจะไม่ได้มีมาบ่อยๆ นะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในตลาดอสังหาที่กำลังเติบโต แล้วก็เต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย มูลค่าที่แท้จริงของผู้เชี่ยวชาญที่คอยชี้ทางให้เราเนี่ยคืออะไรกันแน่